ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง 1. ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง 2. ยื่นหลักฐานแสดงตน ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อ บัตรที่ใช้ได้ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน แม้จะเป็นบัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน 3. รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ได้แก่ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีใบเล็ก และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลใบใหญ่ 4. เข้าคูหา ลงคะแนน ทำเครื่องหมายกากบาท ลงในช่องทำเครื่องหมาย บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกได้คนเดียว บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเลือกได้ไม่เกิน 6 คน 5. นำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วหย่อนใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองได้เลยค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนดีไม่ซื้อเสียงนะคะ
มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์